วันที่ สิบสาม นะคะ สั่งซื้อเครื่องพิมพ์ Canon จำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท จากบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด ค่ะ แล้วก็จะไปที่ระบบระบบซื้อนะคะ แล้วก็เลือก Workflow ค่ะ แล้วก็เลือกใบสั่งซื้อค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็เพิ่มนะคะ เอฟสาม ค่ะ แล้วก็จะมาลงวันที่นะคะ เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม ห้าแปด ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ แล้วก็กดจุด enter แล้วก็เลือกบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัดค่ะ แล้วก็จะมาบันทึกรายการสินค้ากันนะคะ ตรงตรงช่องตัว T แล้วก็กดจุดนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ รหัสสินค้านะคะ แล้วก็กดจุด enter ค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ค่ะจำนวน สอง เครื่องนะคะ โอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยก็คือเครื่องละ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็บันทึกรายการนะคะ เอฟสิบ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะคะ แล้วก็กด yes ค่ะ แล้วก็เลือก print ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะโชว์ตัวอย่างใบสั่งซื้อขึ้นมาค่ะ ก็คือเครื่องพิมพ์จำนวน สอง เครื่อง ราคาต่อหน่วยหน่วยละ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท จำนวนเงินรวมคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็กด Escape ค่ะ Escape ทีนึงค่ะ แล้วก็ Yes ค่ะ ค่ะ เท่านี้เราก็บันทึกรายการเรียบร้อยค่ะ